สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องสาวสกลคนวานรค่ะพี่น้องจ๋ามามามากินของหวานหลังอาหารเนาะค่ะเนาะอ่า บวชแตงไทยจ้ะพี่น้องจ๋า บวชแตงไทยใส่ลอดช่องเนาะค่ะ หอมๆแซ่บๆหวานๆนำกันค่ะพี่น้องจ๋าหลังอาหาร มาเติมความอ้วนไปนำกันค่ะพี่น้องจ๋า มาจ้ามาเฮ็ดหลายอยู่นี่กินนำกันค่ะ